สวัสดีค่ะทุกคน ยังจำขนมรวมมิตรจากคลิปที่แล้วได้ใช่ไหมคะ แตงไทยเรายังเหลือนี้ก็เลยจะมาทำขนมแตงไทย แต่ว่ามะพร้าวขูดก็ไม่มีนะคะ เราก็เลยจะใช้เป็นหน้ากะทิแทนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ แตงไทยที่เรามีอยู่เนี่ย เราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆ หรือว่าใครจะ บดให้ละเอียดก็ได้นะคะ แต่เราอยากให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เวลานึ่ง ก็จะได้มีเป็นชิ้นๆให้ได้เคี้ยวบ้าง ส่วนมีหัวกะทิมีเกลือน้ำตาล แป้งมันแป้งข้าวเจ้านะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะผสมแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันก่อน แล้วก็กะทินะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อแตงไทยที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ค่ะ หลังจากคนส่วนผสมในส่วนนี้ดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ตัดด้วยเกลือค่ะ เราจะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ทั้งน้ำตาลเกลือ แล้วก็อื่นๆละลายจนเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ย เราจะนึ่งถ้วยตะไล เอาไว้เลยนะคะ นึ่งสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะ ขนมแตงไทยเป็นขนมไทยโบราณนะคะ เราเคยทำครั้งหนึ่ง แต่ว่าโดยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้มะพร้าวขูด เป็นเส้นๆ เคล้ากับเกลือแล้วก็เอามานึ่ง เอามาโรยหน้านะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราไม่มีมะพร้าวแบบนั้นนะคะ เราก็เลยจะทำเนื้อเราจะทำเป็นหัวกะทิเข้มข้นเอามาราดค่ะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตะโก้เลยนะคะ เราจะนึ่ง ส่วนทั้งหมดนี่นะคะ ประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาทีค่ะ กะดูเอาจนให้มันสุกกันแล้วกันนะคะ ตามส่วนผสมนี้จะได้ขนมประมาณ 15-16 ถ้วยค่ะ แล้วเราจะแบ่งนึ่งเป็น 2 รอบนะคะ ระหว่างนี้เราจะทำกะทิราดค่ะ ก็จะมีหัวกะทิ แล้วก็ใส่ค่ะ เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปด้วย คนให้เข้ากันดีแล้วค่อยยกขึ้นตั้งไฟนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนได้เนื้อเข้มข้นตามที่เราต้องการเลย แต่อย่าให้เหนียวมากข้นมากนะคะ พอตัวขนมสุกแล้วเนี่ย เราก็จะเอากะทิมาหยอด ลักษณะจะเหมือนตะโก้ค่ะ หยอดมากหยอดน้อยเนี่ย ตามชอบเลยนะคะ ของเรานี่นอกจากหลังจาก ก็หยอดเต็มที่เลยค่ะ หน้ากะทิฉ่ำมากๆเลย พอหยอดครบแล้วเราจะเอาไปนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีก็พอค่ะ หน้าก็จะแตกมันค่ะ แค่นี้ละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมแตงไทยหน้ากะทิของเรา ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ